สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาพบกับคุณครูธรรมศักดิ์ในวิชา คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่วันนี้เราจะทำหน้าที่เรื่องของการคูณเลขจำนวนนับนะครับซึ่งตัวตั้งและตัวคูณโดยที่ตัวคูณไม่เกินเลขสองหลักวันนี้จะมีเทคนิคพิเศษสำหรับการคูณเพื่อให้นักเรียนนั้นได้เข้าใจวิธีการคูณโดยเฉพาะตัวคูณที่มีเลขศูนย์อยู่ข้างหลังบางข้ออาจจะมีเลขศูนย์ถึงสองศูนย์อยู่ข้างหลังเป็นหลักร้อยฉะนั้นอาจจะเกินเลขสองหลักแต่วันนี้คุณครูมีเทคนิคดีๆนะครับพร้อมหรือยังครับนักเรียนครับที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับคุณครูขออนุญาตเปิดหน้าจอนะครับแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ นะครับในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ในวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณครูขออนุญาตแก้ไขตัวเลขนิดนึงนะครับ หน้าจอแล้วคุณครูจะทำจอใหญ่ขึ้นนะครับให้นักเรียนได้เห็นได้ชัดเจนเอานะครับวันนี้นะครับ เริ่มที่แบบฝึกหัด สามจุดสี่ หน้าที่ สี่สิบแปด นะครับสำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาให้นักเรียนสังเกตจำนวนนะครับคุณครูได้ทำนะครับเฉลยบางส่วนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ขอให้นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งสำหรับนักเรียนที่ ทำมาแล้วบางส่วนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับสังเกตนะครับจำนวนสองร้อยคูณด้วย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นักเรียนจะเห็นว่าตัวคูณ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นเลขถึงสามหลักเลยทีนี้โชคดีหน่อยว่าคุณสมบัติของการคูณนั้นสามารถสลับที่กันได้การคูณพยายามที่จะเอาเลขตัวตั้งนั้น จำนวนหลักที่มากที่สุดไว้ข้างหน้านะครับแล้วคูณด้วยตัวคูณเลขที่น้อยที่สุดมันก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งหลักเฮ้ยเกิดยังไงนะครับเลขหนึ่งหลักเกิดยังไงนักเรียนสังเกตดูจำนวนสองร้อยนะครับนักเรียนเห็นตัวเลขสองร้อยแล้วนะครับ สองร้อยเกิดจากอะไรครับ สองคูณด้วยหนึ่งร้อยอ้าวนักเรียนเห็นแล้วว่ามีศูนย์ข้างหลังสองตัวข้างหลังหนึ่งเลขหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยดังนั้นถ้าคุณครูจะเปลี่ยนมุมมองใหม่สำหรับการคูณก็คือเอาสี่ร้อยสามสิบเจ็ดคูณด้วยสองแล้ว ศูนย์ที่เหลืออยู่ตรงไหนครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการคูณดังนั้นก็จะเหลือเพียงแค่เลขสองคูณกับเลข อ่าสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สองตัวนี้ทำอะไรกันครับคูณกันก็จะออกมาเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่และยังคงคูณกับหนึ่งร้อยสังเกตคุณครูจะมาร์กสีเขียวให้นะครับ แล้วเอาเลขศูนย์เฉพาะอะไรครับ ที่อยู่ข้างหลังมาเติมแปดร้อยเจ็ดสิบสี่จะกลายเป็น แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เอ้าแล้วเลขหนึ่งหายไปไหนบางคนบอกว่าหนึ่งคูณด้วยแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ก็ยังคงได้แปดร้อยเจ็ดสิบสี่อ๋อดังนั้นคำตอบที่เป็นเลขไทยก็คือ แปดหม มื่นเจ็ดพันสี่ร้อย เรามาดูข้อที่สองกันนะครับคุณครูจะไปไวเลยนะครับสำหรับนักเรียนนะครับดูข้อที่สอง แปดร้อยสี่คูณด้วยห้าร้อยนะครับนักเรียนครับดูวิธีทำแปดร้อยสี่คูณด้วยห้าร้อยนักเรียนสังเกตนะครับตรงห้าร้อยนะครับมีเลขศูนย์อยู่ข้างหลังสองตัวคุณครูจะเปลี่ยนใหม่ให้เป็นห้าคูณหนึ่งร้อยเหมือนข้อที่หนึ่งเมื่อกี้นี้นักเรียนก็จะเหลือตัวเลขการคูณเพียงแค่หลักเดียว ตัวคูณหลักเดียวคูณกับแปดร้อยสี่นะครับดังนั้นแปดร้อยสี่นะครับ คูณด้วย ห้าจะกลายเป็น สี่พันยี่สิบ เมื่อเอาศูนย์สองตัวมาเติมนะครับข้างหลังเราจะเปลี่ยนเป็นจำนวนใหม่แล้วไม่ใช่ สี่พัน แล้วจะกลายเป็น สี่แสนสองพัน ดังนั้นนี่คือคำตอบนะครับ ดูข้อที่สามนะครับ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า คูณหกร้อย เช่นเดียวกันนะครับข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดและ จนถึงข้อสิบแปดให้นักเรียนลองทำดูนะครับวันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะครับการคูณ จำนวนในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ ซึ่งเป็นการคูณต่อเนื่องมานะครับคุณครูขอพักหน้าจอลงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่สนใจเรียนเป็นอย่างดีขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอย่างมีความสุขนะครับวันนี้แค่พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ